แรงเลย เต็มขากูเลย เฮ้ยเฮ้ยบักขี้ค้าน ต้มไก่สู้เขากินนะเพื่อน นี่เขาได้มาแล้ว
ได้เดี๋ยวเราสิจัดให้แบบแซ่บๆโลดอืม
ขั้นแรกเราต้องไก่มาเผาก่อนนะครับทุกคน
ล้างคอ
จัดไปเพื่อน เย็นๆแก่เมีย กินต้มไก่แซ่บ สดชื่น
โอเคเนาะผู้ใดอยากบูสต์ผิวขาวเร่งผิวใสแบบเร่งด่วนเอาโอเคกูตาและโอเคคอลลาเจนไปกินเด้อช่วยบูสต์ผิวขาวและเร่งผิวใสเนาะเฉพาะคลิปนี้ให้หนึ่งแถมหนึ่งเด้อจ้า
อาติโถ
มามาทุกคนกิน
เสร็จเรียบร้อย
ต้มไก่นะ
ฮ้อนๆเนาะ
แม่นข้าวฮ้อนกับต้มไก่ฮ้อน
ต้มไก่คู่กับปุ่นครับพี่น้องครับช่วงนี้
ครับ จำเบะก่อน
ใส่เจียว
อืม
สดฮ้อนๆ
อืม
เป็นไง
สุดยอดเลย
ฮ้อน
อืมสุดยอดฮ้อน อืม
ครับ
คักเลยคักเลย
ต้มไก่บ้าน
อืม
สวยครับ ฮ้อนๆเลย
อืม สุดยอดเลยสุดยอดเลย ไข่ต้มเนี่ย อืม
ข้าข้อข้าข้อ
อืมตำพริก อืม
อืมลูกโดด
อืม
ตอนนั้นไหม ฮ้อนๆครับ อืม
จะมาเข้ากันอำลำใช่ปะ
ยอด
อืม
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 บังไฟบังไฟ ตัวนี้เพื่อน แรงเยอะ เต็มขากูเลย
ไม่ใช่เขาดัง
บังไฟขึ้นดัง โอ้ ไว้หรอกเว้ย
กู
แซ่บคือเก่า
แถวเก่าพี่น้อง มามาคำสุดท้ายคำสุดท้าย
เป็นตาแซ่บ โอ้ยบังไฟขึ้นดังปะ รุดเจียด อื
พอละ
ม เหมือนเดิมครับ
เรื่องก็พี่น้อง
จวด
แซ่บๆ